สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่เราให้เล่นเป็นโลอีกเช่นเคยฮะ ในคลิปที่แล้วเราก็ได้เส้นทางตัวของเจ้าไวรัสเนาะ ซึ่งเราก็โดนจากการเนาะจากการที่โดนทีมแพทย์เขาวิจัยจนสามารถ รับมือกับโรคได้ ในครั้งนี้เราก็จะกลับมาแก้แค้นเหมือนกัน โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเนาะ ยังใส่ perk ตัวเดิมมาที่ให้เป็นยีนในการต้านทานสภาพภูมิอากาศเนาะ หลังจากครั้งที่แล้วเราเป็น B อันนี้เราเป็น B 2.0 ฉบับปรับปรุง ครั้งที่แล้วเราได้ไปลงที่ตัวของ Southeast Asia เนาะ ในครั้งนี้ผมว่าจะไปลงทางแถบหนาวๆกันหน่อย เลือกที่จะเป็นทางของรัสเซียเลยนะครับ โอเคลุยกันเลย เริ่มที่รัสเซีย โอเค เราเริ่มมีการระบาดที่รัสเซียเลยฮะ โอเค ตัวของเอฟเฟกต์พิเศษของไวรัสเราก็คือมันจะให้ตัวของการกลายพันธุ์ของโรคมาโดยอัตโนมัติเนาะ โดยเราไม่ต้องอัพเลย เราต้องใช้ DNA ในการย่อยสลายโรคนะฮะ เพื่อที่จะไม่อยากให้มันมีการแบบ แพร่กระจายโรคด้วยความรุนแรงอะ่ะ ไอ้มนุษย์มันจะรักษาเร็วเกินไปเนาะ โอเค กดที่ bubble ฮะ เขาเป็นประเทศเดี๋ยวดูที่รัสเซียก่อน พื้นเพเขาเป็นประเทศหนาวแล้วก็มีน้ำแล้วก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างรวย งั้นเราก็ต้องแพร่กระจายทางน้ำฮะ ไปเลย โอเค ตอนนี้เราได้อัปเกรดโลกที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เริ่มแพร่กระจายตัวอย่างรวดเร็วแล้วฮะ คนติดทุกวันนี้นะเนี่ย ติดได้ติดดีไวรัสตัวนี้ไวรัส B 2.0 เรา ตอนนี้เริ่มกลายพันธุ์แล้ว อย่างที่บอกฮะ เนี่ยสมมติว่ามันกลายพันธุ์แล้วใช่ปะแล้วทำการไอเนี่ย ทำการแบบลดมันลงอ่ะ เราต้องเสียค่า DNA ถึง3ข้อเลยเนาะ ยังก่อนแล้วกัน ผมเก็บไว้ มันเป็นโรคแรกๆอยู่ มันยังไม่ค่อยมีอาการที่มันอันตรายต่อมนุษย์สักเท่าไหร่หรอก ใจเย็นๆฮะ ไม่ต้องรีบ ขึ้นมา70กว่าคนฮะ80คน90แล้ว โอเค90กว่าคนนะ ขึ้นหลักร้อยแล้ว โอเค ผมน้ำขึ้นต่อนะ ประเทศเราขึ้นน้ำต่อเลย โอเค เริ่มไปติดที่โซนสุขภาพดีฮะ การติดเชื้อเริ่มระบาดแบบขึ้นหนักแล้ว จากกลุ่มคนเล็กๆเริ่มเป็นกลุ่มคนขนาดใหญ่แล้ว จากบ้านสู่หมู่บ้านฮะ โอเค ตอนนี้เริ่มแพร่กระจายไปที่ไชน่าเรียบร้อยฮะ ประเทศอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ไปตัวของอากาศเลยฮะ มาเลย อีโวทางอากาศเลยฮะ โอเค เราเริ่มติดต่อแบบรวดเร็วทีละ 1,500 จากหมู่บ้านข้ามไปอีกหมู่บ้าน จากตำบลเป็นตำบลฮะ จากอำเภอเป็นอำเภอแล้ว โอเค ขอตัวของค่าดีเอเยอะเลย เราลงมาที่อากาศหนาวนะเนี่ย ไวรัสเราค่อนข้างที่อันตราย โอเค ตอนนี้ไปแล้ว โอเคติดยังกินแลนด์แล้วสวย โอเคติดข้ามประเทศอย่างรวดเร็วแล้วฮะ ดูซิยังไม่มีแพร่กระจายโรคอะไรมาโอเคมีโรคทางดวงตา insomnia ก็คือโรคนอนไม่หลับเนาะวิตกกังวลอะ มันนอนไม่หลับอะโอ้โอ้โอ้กระจายเยอะมากเลย เดี๋ยวเพิ่งกลายพันธุ์เยอะนะใจเย็นๆฮะ คุณไวรัส โอเค อย่าเพิ่งกลายพันธุ์นะใจเย็นครับคุณไวรัส โอเค ไป ตอนนี้ชาวรัสเซียกำลังจะเรียบร้อยแล้วฮะ แดงเถือกทั่วทั้งไอ้นี่แล้ว โอเคตอนนี้เราติดเชื้อมาก่อน HIV แล้ว โอเคมันรัดอันนี้ละ เป็นโรคทางผิวหนังเนาะ โอ้ โอเคได้หลายประเทศได้มีการ report เกี่ยวกับโรคเราแล้วนะฮะ ว่าเริ่มมีการติดเชื้อแล้วแต่เขายังไม่มีการตอบโต้เลยเนาะ โอเคตอนนี้ไอตัวของรัสเซียติดทั้งหมดแล้วฮะ ทั้งประเทศเขาเรียบร้อยแล้ว เริ่มมาทางโซนประเทศแถบกลางๆแล้วฮะ ผมให้มันดื้อยาหน่อย เหมือนเดิมฮะสูตรเดิมเลยเอาให้มันดื้อยาหน่อยเดี๋ยวประเทศเขตร้อนเดี๋ยวมันก็กระจายไปเองฮะนี่ไงชาวเอเชียเราไม่รอดแล้ว ให้มันดื้อยาหนักๆเลย คอร์ส26ไป ชาวเจแปนจะไม่รอดแล้วเหมือนกันฮะ มันพัฒนาเองแล้วฮะตอนนี้คือโรคเลือดระดับ2ไปแล้ว ต้องอัพให้มันกันร้อนหน่อยให้มันแพร่ลงมาแถบความร้อนได้ง่ายๆหน่อย ตอนนี้เราติดมากกว่าโรคไข้หวัดธรรมดาแล้วฮะ ตอนนี้กินแรงกำลังคุกรุ่นเลย ถ้าเกิดมันเข้าพวกนี้ได้ก็โอเคนะเพราะพวกนี้มันปิดประเทศไปยังไงมันก็แพร่กระจายไอ้นี่อยู่ดีจากคนสู่คนอยู่แล้วอะ โอเคให้มันกันร้อนหน่อย เดี๋ยวประเทศนั้นผมต้องไปลงตัวของ เลือด ลงตัวของเลือดเพิ่มหน่อยฮะให้มันติดกันเร็วๆหน่อย เพราะถ้าพูดถึงทางประเทศยากจนสิ่งที่ใช้ได้ดีที่สุดก็คือตัวของเลือดเนาะตัวของเข็ม โอเคตอนนี้วิวัฒนาการไปอีกแล้วฮะ อันนี้ผมจะปล่อยเขาวิวัฒนาการไปเองกันเนาะไม่ต้องเขายุ่งกับเขาอะ โอเคชาวอเมริกาจะไม่รอดแล้วฮะ โอเคเริ่มมีการรักษาแล้วฮะ ผมจะเริ่มสังหารแล้ว จะเริ่มสังหารแล้ว คนเริ่มตายแล้วฮะ อ่ะ เข้าสู่โลกสุดโหดเลยแล้วผมจะไปกลายพันธุ์ตรงนี้ต่อนะ จากยีนผมจะเป็นการ ยีนผมจะกลายพันธุ์เพิ่มแล้ว ตอนนี้เราฆ่าผู้คนเยอะมากเลยมากกว่า75 ล้านตอนนี้เริ่มมีการต่อสู้โดยการรักษาโรคเพิ่มแล้วฮะไปสู้กัน กลายพันธุ์ลูก ตอนนี้เราฆ่ามากกว่าไข้หวัดสเปนแล้วไปวิวัฒนาการต่อไป โลกเราฆ่าผู้คนเยอะเร็วมาก ผมอัพความดุร้ายมันก่อน กลายพันธุ์ไป เพิ่มความดุร้ายโลกให้มันด้วยฮะ แดงเถือกตอนนี้คนจะติดทางโลกแล้ว เหลือกี่คนที่ยังเป็นไอ้เนี่ยเหลือแค่ 6% เนาะ ตอนนี้ฟิลิปปินส์เริ่มทำการออกมาประท้วงแล้วฮะ เข้าสู่ list รายชื่อโรคต้องเฝ้าระวังแล้ว ตอนนี้กำลังหนักหน่วงเลย ตอนนี้กำลังวิวัฒนาการไปอย่างรวดเร็วฮะ นี่ เป็นสุดยอดการกลายพันธุ์ไปท่าไหนก็ไม่รู้แล้วตีลังกากลายพันธุ์แล้วตอนนี้เซลล์ไวรัสผม เอาให้มันไอ้นี่เพิ่มอีกฮะ เอาให้มัน แพร่ระบาดของ ability พิเศษเพิ่มฮะ แต่เริ่มมีการแชร์ข้อมูลวิจัยแล้วฮะ แต่จะทันหรือเปล่าสิอีกเรื่องนึง วิจัยช้าไปวิจัยช้าไป โลกผมมันเรียนรู้อะดิ โอเค เริ่มมีการประท้วงจากหลายพื้นที่ฮะตอนนี้ผู้คนจะมองเท่งหมดแล้ว อีกเปอร์เซ็นต์เดียวมันอยู่ไหนอะ โอเคผู้คนสุดท้ายติดโรคแล้วน่าจะเรียบร้อยนะไม่น่ามีอะไรหยุดยั้งโลกเราได้แล้วโลกของโลกเรามันดุร้ายขนาดนี้ใครเราจะหยุดยั้ง น่าจะจบแบบโอเคนะ โอเคตอนนี้มันเริ่มพัฒนากลายพันธุ์ไปแล้ว น่าจะจบแล้วฮะฮ่าฮ่าเรียบร้อยเสร็จโจร ตอนนี้ไวรัสเราก็ทำสำเร็จแล้ว <laughs> จากครั้งแล้วที่มันรังแกไวรัสเราไว้ตอนนี้ผมกลับมารังแกมันคืนแล้ว สิ่งมีชีวิตทุกอย่างจะต้องโดนไวรัส ไวรัสซอมบี้อ่ะ โอเคตอนนี้พัฒนาเองไปเรื่อยเลยนะ อ่ะช่วยพัฒนานิดนึงฮะ DNA มันเหลือ ไป อีกนิดเดียวเท่านั้นฮะอีกประมาณ3 ล้านคนก็จะหมดประเทศแล้วไม่ใช่หมดประเทศดิหมดโลกอะ World จะโดนเราอร่อยเหาะ นิดเดียวเท่านั้น จะกลายเป็นโลก ที่ล่มสลาย ล่มสลายโอเคยังพัฒนาการต่อเรื่อยๆฮะความรุนแรงแบบ มหาศาล เรียบร้อย victory เย้ ใช้เวลาแค่ 551 วันเองเท่านั้นเองในการที่จะ ทำการแบบแพร่กระจายโรคแล้วก็สังหารคนทั้งหมดเนาะโอเค สุดยอดไปเลยฮะ exit นี่ไงเราติดได้ตัวของไข้หวัดใหม่มาแล้ว โอเค เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาต่อที่ตัวนี้กันนะ สำหรับวันนี้สำหรับเกมนี้ผมก็ขอตัวลาพี่ครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะ มีอะไรก็แนะนำคอมเมนต์ไว้ได้ฮะแต่สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บาย